สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของกิจกรรมใหม่นะครับ นั่นก็คือ UCL นั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ครับจะมีของหลักๆ ที่จะเก็บอยู่ 3 อย่างนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ตรงหน้าหลักตรงนี้ครับก็จะเป็น skill game นะครับเนี่ยก็จะมี skill game นะครับอยู่ที่ 7 อย่างนะครับ ซึ่ง1วันเนี่ยเราจะเล่นอยู่ได้ 4 เกมนะครับเนี่ยจะมีให้แจกฟรีๆอยู่ 2 เกมนะตรงนี้คือ 2 นะครับให้มาที่ 24 ชั่วโมงจะรี 1 ครั้งนะครับ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมาเปิดนะทุก 12 ชั่วโมงนะตรงนี้จะมีโฆษณาให้นะครับตัวนี้จะให้กุญแจแมตช์มา 1 อันนะครับพูดง่ายว่า 1 วันเนี่ยจะได้ 2 อัน รวมแล้วอยู่ที่วันละ 4 นั่นเองนะครับตรงนี้ครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าตัวแต้มตัวนี้ครับแต้ม UCL ตัวนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะได้มากน้อยขนาดไหนนะเพราะว่ามันมีอยู่ 7 ช่องเนี่ยครับแต่ละช่องเนี่ยมันมีแต้มแตกต่างกันเลยนะเนี่ยครับเนี่ยแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ มีทั้งแต้มด้วยมีทั้งนักเตะด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวไอเทมถ่ายทอดฝึกฝนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบ fix ได้เป๊ะๆนะว่าแต่ละคนเนี่ยพอสุดท้ายแล้วเนี่ยแต้มจะเท่าไหร่นะครับ และต่อมาครับก็จะเป็นเส้นทางสู่แชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตั๋วตรงนี้นะครับให้เราเล่นนะครับ มันจะแจกมาที่ 15 ครั้งนะตรงนี้ครับ15 ครั้งนะครับเนี่ยคือ 7 วันเนี่ยจะให้ตั๋วมาที่ 15 ครั้งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ skill game ที่เล่นกับคนจริงๆครับเป็น VSA นะครับโหมด VSA เนี่ยอยู่ที่ 4 เกมนะครับ ตรงนี้พยายามเก็บให้ได้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นกับบอทนะครับนะซึ่งตรงนี้ใช้ตั๋วอยู่ที่ 9 ตั๋วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะพลาดนะเสมอหรือแพ้ได้อีก 6 ครั้งนะครับ ยังไงก็ตามนะครับใน 9 แมตช์นี้นะครับใน 15 แมตช์นี้เนี่ยขอให้เราชนะอยู่ที่ 9 นะเพื่อที่เราจะได้ชิงชนะเลิศตรงนี้ครับหนึ่งก็คือได้ถ้วยรางวัลตรงนี้มานี่ครับถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับครบ 3 นะก็สามารถที่จะแลกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูดิเกอร์หรือแฮร์รี่เคนก็ได้นะครับเอาง่ายๆนะครับ 3 สัปดาห์จะได้ 109 มาที่ 1 ตัวนี่ครับซึ่งกิจกรรมนี้มี 77 วันก็อยู่ที่ 11 สัปดาห์นี่เองครับก็น่าจะได้ 109 อยู่ที่สัก 3-4 ตัวประมาณนี้เนาะประมาณ 3 ตัวประมาณนี้นะครับและแต้ม UCL นะครับเนี่ยแต้ม UCL ไม่ว่าจะเป็นตรงเส้นทางสู่แชมเปี้ยนนะครับหรือว่าตรง skill game นะตรงนี้นะครับนะ เนี่ยตรงนี้ UCL ตรงนี้ครับก็เอาไปที่เส้นทางรางวัลนะครับเส้นทางรางวัลมันก็คือ Milestone นั่นเองครับ Milestone ตรงนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินครบ 1 ช่อง 2 รอบ 3 รอบอะไรประมาณนี้ครับนะซึ่งครบ 9 รอบนะครับก็จะได้แลมพาร์ดไปนะครับก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนแต้มตรงนี้ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะตามที่บอกไปนั่นเองครับนะครับให้เราเดินตรงนี้ครับมี Milestone มาให้เราด้วยนะเนี่ยครับเนี่ย มีเป็นรอบๆนะครับอ่ะก็จะมีไอคอนอีเวนต์เป็นคูมันนะครับแล้วก็เนี่ยครับนักเตะอื่นๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้และถัดมาครับตรงการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับต้องบอกเลยนะว่าไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับนี่ครับใน Overall 103 เราสามารถที่ Exchange ได้เลยครับโดยเอานักเตะ UCL นะครับมาที่ 8 ตัวนะครับก็มาแลกไปเรื่อยๆนะครับนะสายฟรีนะก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นนักเตะ109 110 ขึ้นไปอยู่นะครับก็พยายามเอามาแลกแล้วกันนะมี 2 วิธีแล้วกันนะครับหนึ่งก็คือเอามาแลกนักเตะไปเรื่อยๆนะจาก103ก็มา แลกเป็น106 108 109อะไรประมาณนี้ครับก็สุดท้ายแล้วนะก็สูงสุดเนี่ยก็คือ112ซึ่งน่าจะยากนะสำหรับสายฟรีน่าจะยากแต่ว่าถ้าสายพาสายเติมอะไรพวกนี้ไม่น่าจะยากนะครับโดยเฉพาะสายสุลต่านนะก็มาเล่นกันตรงนี้ได้เลยนะตั้งแต่วันแรกๆนะครับเนี่ย111เนี่ยก็จะใช้นักเตะไอคอนนะครับอยู่ที่ไอคอน110นะครับหรือนักเตะ UCL 110นะครับ2คนนะก็สามารถที่จะแลกนักเตะ111ได้แล้วนั่นเองครับถ้ามีนักเตะ111เหลือนะที่แบบว่าเราไม่ใช้นะครับหรือว่าเราจะเป็นสายเก็งกำไรนะครับเราเอา111นะครับมาแลกตรงนี้3ตัวนะครับ เราก็จะได้นักเตะ Overall 112 ที่เป็นไอคอน Prime มานั่นเองครับซึ่งนักเตะไอคอน Prime 112 ก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันครับส่วนใหญ่ราคาจะดีนะครับแต่ว่าก็มีแค่บางตัวนะอย่างเช่นโยฮันคราฟนะครับที่ราคาจะถูกสุดนะอยู่ที่100กว่าล้านนะที่เหลือก็อยู่ที่แบบเกือบ200ล้านนะครับประมาณนี้ครับมาดูในส่วนของ Star Pass กันบ้างครับไม่คุยก็คงจะไม่ใช่นะ Star Pass นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคร่าวๆแล้วกันนะStar Pass เนี่ยเขาขายในเรื่องของเนี่ย item ในเรื่องของการถ่ายทอดการฝึกฝนนะครับอยู่ที่ประมาณ 7-8 พันประมาณนี้ครับมีในเรื่องของ skill boost มีเงินให้นะครับมี FIFA Point ให้นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นนักเตะนะครับไอคอนอีเวนต์นะครับก็คือฟานเพอร์ซี่นะครับ110นั่นเองครับก็ stat ก็ประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าน่าใช้ไหมโอ้โหพลังงานน้อยไปหน่อยนะโดยปกติ ร่างนั้นร่าง100 107เนี่ยยังมา9เลยนะรอบนี้มาแค่6เองนะโอ้โห พลังงานน้อยไปนิดนะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจกรรมนี้ไม่ยากครับนะต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับสายเติมก็มีให้เติมนะครับนี่ครับตัว UCO UCL นะครับแพ็ค Ultra อะไรพวกนี้ โอกาสที่จะออกก็อาจจะไม่เยอะนะต้องบอกงี้นะครับนะก็ใครที่ชอบลุ้นอะไรพวกนี้ก็สามารถที่ไป Exchange ก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อแพ็คพวกนี้มาเปิดก็ได้นะครับซึ่งพี่ก็เปิดไปแล้วครับก็ค่อนข้างที่จะ เค็มปีเหมือนกันนะ ครับกิจนี้ก็จะบอกว่าไม่ได้เน้นนักเตะแบบแต้มทางเดินแล้วนะหลังๆมานี่ก็จะแบบแนว Exchange แนวแบบว่าสุ่มมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยก็เขาเรียกว่าตามดวงแล้วกันนะครับใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้ตัวดีๆไปใช้งานนั่นเองครับส่วนใครดวงไม่ดีก็อาจจะได้แบบตัวไม่ค่อยดีไปใช้งานนะก็แบบ นะหลังๆกิจกรรมมันเริ่มออกมาแนวนี้แล้วนั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ